ใช้ธรรมชาติบ้างวิทยาศาสตร์บ้างแล้วกันนะคะ พยายาม adapt ให้ชีวิตเรามันแบบ <coughs> เราอยู่รอดอะเราอยู่ได้อะทำยังไง อยู่ได้โดยที่แบบว่าเออ เสียเงินก็น้อยนะ แล้วก็ สุขภาพเราก็ไม่ได้แย่ลงไปกว่าเดิมนะอาจจะไม่ได้ไม่ได้เลิศเลอ perfect แต่ก็เออไม่ได้เป็นอะไรหนักหน่วงนะคะ พยายามแบบ กินอาหารก็กินอาหารแบบธรรมดาพื้นบ้านบ้างนะคะ อย่าไปกินแบบพวก แปลกใหม่พิสดารมากเพราะมันจะเราไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรลงไปบ้างนะคะ อันนี้ก็สำคัญนะเรื่องกินนะคะ อืมก็ฝากไว้กองที่หนึ่งเป็นประมาณนี้นะดีนะคะก็คุณจะได้รับ พลังงานดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและการอยู่กับตัวเองได้ดีนะคะ เป็นการที่แบบว่าคุณอยู่ในจุดเป็น The Empress อะไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะ สามารถเป็น The Empress ได้หมด ก็คือคุณสามารถเติมเต็มตัวเองอยู่แบบมีความสุข การที่อยู่แบบมีความสุขอะไม่จำเป็นต้องมีอะไรมากมายในชีวิตนะ การบางทีความธรรมดาก็คือสิ่งที่พิเศษที่สุด อันนี้จำมาจาก คำสอนของ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นลามะองค์ไหนก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็แชร์มาทาง YouTube อะพี่ออมก็จำมานะ แล้วมันก็คือเรื่องจริงนะ ความธรรมดาคือสิ่งที่พิเศษที่สุดนะคะ เรากว่าจะเราจะมาค้นพบ เราจะรอให้เราอายุมาก ก่อนแล้วเราก็ค่อยมาค้นพบ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เขา เขาจะมาเปิดทางให้เราตอนที่เรามีประสบการณ์เยอะๆนะคะ เราสามารถ ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ เราจะต่อสู้รับมือกับอุปสรรคปัญหาไม่ได้ แล้วเขาก็จะ ไม่ได้ไกด์เราหรอกนะคะแต่เขาอยากให้เราสะสมประสบการณ์ก่อน แล้วพอเราอายุมากๆขึ้น พอเรามีประสบการณ์มากขึ้น เราจะสามารถเข้าใจอะไรได้ง่ายขึ้น เขาก็จะ เปิดทางให้เรารับรู้ นะคะว่าเราสมควรจะไปทางไหน เราทำแบบนี้ถูกไหมอะไรเขาจะไกด์ให้เรา นี่คือ ความศรัทธานะคะในพุทธศาสนา ถ้าคุณมีศรัทธามันก็ไปได้หมด ทุกศาสนาเหมือนกันสอนให้เราเป็นคนที่รักตัวเองนะ ก่อนที่จะไปรักผู้อื่น เออ กองที่ สองนะคะ มาดูกันสำหรับคนเลือก Page of Wands นะคะ Page of Wands อืม กองที่สองทำสมาธินึกถึงตัวเองนะคะ Page of Wands อย่าไปรอนะคะ ไม่มีอะไรที่เรารอได้ คุณเชื่อไหมตอนพี่ออมอยู่กรุงเทพอะนะ พี่ออมกินโยเกิร์ตไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บอกว่า โฆษณาให้อะไรนะ แต่พี่ออมมีความรู้สึกว่าพี่ออมอยู่ได้เพราะแบบไม่น่าเชื่อว่าแข็งแรงได้เพราะโยเกิร์ต พี่ออมไม่เคยป่วยเลยนะ ไม่เคยป่วย ไม่เคยเป็นหวัด ไม่เคยปวดหัวตัวร้อนเลย อยู่กรุงเทพมาสิบปีนะ ทำงานบริษัทล่าสุด เป็นเพราะโยเกิร์ตนะคะ เป็นเพราะพี่ออมเป็นคนที่แบบกินผลไม้ยากนะคะ อืม แต่สุดท้ายพอมาอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยแบบเรา ก็กินบ้าง แต่คราวนี้ก็แบบ อายุอานามได้แล้วเนาะ มันก็เลยทำให้เรา ขออภัยเสียงประทัด ทำให้เราแบบเออไป พอไปแบบไปตรวจสุขภาพทีเราก็เจอทีนะคะ มันก็ทำให้เราว้ายตายแล้ว ทำงานเพลิดเพลินเกินไปนะคะ มันสะสมมานานอาการมันก็ เริ่ม เริ่มจะออก แต่มันดีนะในเรื่องของอ่า กันหวัดกันอะไรเงี้ยนะคะ แต่มันอาจจะ ถ้าคุณเป็น ภูมิแพ้อะไรก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า คุณหมอเขาให้งดอะไรอะไร ไง นมเนี่ยเป็นตัวกระตุ้น นมโคนมวัวเป็นตัวกระตุ้นโรคบางอย่างนะคะ ลองไปศึกษาดูนะ ถ้าใครสนใจเรื่องนี้นะคะ ไม่ยาก ในอินเทอร์เน็ตมีหมดทุกอย่าง Three Pentacle สามเหรียญ Seven of Cups The Emperor โว้ Ten of Swords โอเค คุณน่าจะติดปัญหากับความ ที่คุณอยู่ในจุดที่แบบแหมหล่อสวยเลือกได้เนาะ คนกองที่สองเนี่ย คุณน่าจะเป็นคนที่มีความใฝ่ฝันเยอะก็ได้นะคะ แล้วหรือไม่ก็มี เรื่องของความรัก เรื่องของการงาน มีการงานให้คุณเลือกทำก็ได้นะคะ มีช้อยให้คุณเลือกในความรักก็ได้ ความใฝ่ฝัน อืม มันเป็นเรื่องของ คุณเหมือนกับว่าคุณเคยผิดหวังเสียใจหนักๆมากับเรื่องอะไรไม่รู้บางเรื่องนะคะ กองสอง แล้วคุณคาดหวังว่าแต่ปีนี้คุณจะมีทางออก มี มีทางเลือกให้คุณเลือกมากกว่าหนึ่งทาง มากกว่าหนึ่งเวแน่นอนนะคะ ไม่มีเจ็ดถ้วยอยู่ตรงนี้ คุณอาจจะได้ คำแนะนำดีๆจากเพื่อนฝูงของคุณนะคะ ให้คุณเปิด เปิดโลกทัศน์มากขึ้นนะ เปิดทางให้ค้นหา สิ่งที่คุณ ไม่เคยรู้มาก่อนหรือ อาจจะเป็นเรื่องงานใหม่ๆก็ได้นะคะ สิ่งที่คุณอยากทำในชีวิตที่คุณไม่เคยทำ คุณอาจจะได้ลองทำในครึ่งปีแรก คุณอาจจะต้องเรียนรู้มันใหม่ Nine of Pentacles เห็นไหม แล้วมันก็ทำให้คุณก้าวไกล เหมือนกองแรก สองใบนี้ก็คือ Nine of Pentacles เก้าเหรียญ อ๋อ กองแรกเก้าถ้วย โทษทีค่ะ คุณจะหาช่องทางทำเงินจาก ต่างชาติ หรือไม่ก็อาจจะคิดเดินทางไปต่างประเทศไหม หรือไม่ก็จะทำงานดีลกับ อืม องค์กรใหญ่ๆ คุณจะได้รับมรดกก็ได้นะคะ เป็นทรัพย์สินที่ดินอะไรเนี่ยนะคะ อืม ทำให้อยู่ๆก็รวยตุ้มตามขึ้นมาเลยเป็นเก้าเหรียญ อาจจะได้รับมรดกอสังหาริมทรัพย์จากญาติผู้ใหญ่อะไรเงี้ยได้นะคะ Emperor อืม คนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณ เป็นเจ้านาย เจ้านายก็อาจจะให้งานคุณนะคะ ให้เป็นไปในทิศทางที่ดี อาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือเปล่า ให้คุณไปทำงานหน้าที่ที่ติดต่อประสานงานกับคุยกับลูกค้า แล้วคุณก็สามารถทำมันออกมาได้ดี ครึ่งปีแรก High Priestess คุณอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะ ดูน่าค้นหา ดูน่าดึงดูด มี passion กับผู้คน เป็นคนน่ารัก เป็นคนอ่ะ สดใสร่าเริง แล้วทุกคนก็ชอบคุณ นะ อืม คุณเคยผ่านเรื่องราวที่ไม่ดีมาก่อนแล้วแหละนะคะ The Star เห็นไหม King of Pentacles บอก Eight of Wands แปดไม้ มีแต่คนจะอยากจะเข้ามาติดต่อสื่อสารพูดคุยกับคุณนะ ครึ่งปีแรกอาจจะมีคนเข้าหาคุณเยอะ แต่ก็ต้องระมัดระวังการทำงานในโลกของปัจจุบันนี้นะคะ ยิ่งเป็น ในด้านของโลกออนไลน์แล้ว มันก็จะมีทั้งภัยแล้วก็มีทั้งมีทั้งคนดีและคนเลวปะปนกันเข้ามานะคะ The Star King of Pentacles อืม ก็คุณก็จะโดดเด่นได้ใช้ชีวิตแบบว่า อยู่ในจุดที่แบบมีสปอตไลท์ส่องนะ คุณอาจจะโดดเด่นขึ้นมามีออร่าจับในปีนี้ก็ได้ ครึ่งปีแรกของคนกองสองนะ โดดเด่นไปในเรื่องของ เอ่อ โปรเจกต์งานที่คุณจะทำที่มันโดดเด่นออกสู่สายตาประชาชน อะไรประมาณนี้ คุณอาจจะกลายเป็นคนมีชื่อ ชื่อเสียงขึ้นมาเลยก็ได้จากโนเนมอะไรอย่างเงี้ยนะ อาจจะมีคนอยากทำความรู้จักอยากเข้าหาคุณมากขึ้นนะในเรื่องของผลงานที่คุณแสดงออกไปหรือโชว์ออกไปนะคะ คุณเป็นคนที่ สิ่งที่เขาเห็นที่คุณโดดเด่นก็คือความมีเสน่ห์ความสวย อาจจะเป็นรูปลักษณ์หน้าตาภายนอกของคุณนะที่ได้ติดตัวมา แล้วก็มันจะสามารถทำเงินทำรายได้ให้กับคุณ ทำชื่อเสียงให้กับคุณ เป็นงานใหม่ๆที่จะเข้ามานะคะ หลากหลายงานเลือก คุณอาจจะมีความฝัน หลายอย่างที่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แต่คราวเนี้ยข้อเสียก็คือคุณอาจจะติด